สวัสดีค่ะป้าแมวอยู่ที่คาวาซากิโมเบสมอเตอร์ไบค์ ซอยศรีด่าน 18 นะคะ คลิปนี้ป้าแมวพามาชม คาวาซากิรุ่น 400 อ๋อ นินจาอยู่นี่ค่ะ นินจา 400 เห็นไหมคะ ตัว 400 เลขสีแดงนี่ หวยกว่ามันจะออกก็อีกนานเนาะอย่าเพิ่งไปนึกถึงเลย โอเค รุ่นนินจา 400 ค่ะ เป็นสีขาวดำแล้วเล่นตกแต่ง สีแดงมีสีแดงตัดด้วยมีขาวแดงดำสามสีเลยค่ะ ด้วยความเท่ความหล่อสุดประมาณของเขาของคาวาซากินะ มาดูข้างหน้าเลย ป้าให้ดูตรงนี้ก่อนเลยล้อก่อน ล้อเขาสวยมาก ป้าบอกเลย ตรงนี้ขอบล้อเนี่ยตรงนี้เห็นไหมนี่เดี๋ยวตรงนี้เขาเป็นดิสเบรกนะ เป็นจานล้อแม็กดิสเบรกนะ นะ <laughs> ไม่พยักหน้าไม่รู้นี่แล้วนี่เขามีเส้นสีแดงเขาเล่นแต่งสีแดงตรงขอบล้อเห็นไหมคะ สวย ABS มีระบบ ABS ด้วยบางโกนหน้าก็ดำเนียนดำเงาดำเนียนนะคะ บางโกนหน้าอยู่นี่ดูไฟเลี้ยวเขาซะก่อนด้วยความเท่เห็นไหมคะ เล่นเหลี่ยมเล่นมุมเล่นอะไรทำให้เพลิดเพลินขอบล้อป้าอยากจะรู้เบอร์อะไรเนาะเดี๋ยวดูหน่อยนะแป๊บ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 ล้อก็ล้อดันหลบด้วยนะคะดันหลับดันหลบนี่แหละ ขอบล้ออยู่ตรงไหนเนี่ยป้ายังไม่เห็นเลยอ๋ออยู่นี่17ค่ะ ขอบล้อเบอร์17ไฟข้างนี่ ดูตรงนี้ตรงแก้มข้างหน้าเขาสิ แก้มข้างหน้าเขานี่เห็นไหมเป็นดำดำเงาแล้วใช้สีแดง สติกเกอร์สีแดง เล่นสีสัน ก่อนที่จะถึงไฟข้างหน้านี่มีไฟหรี่อยู่ตรงนี้นะคะนี่ไฟหน้าเขา ดีไซน์ได้เท่มากเท่หรู ไฟเลี้ยวเขาก็เก๋ระเบิดเถิดเทิงไปหมดนะคะนี่สันจมูกเขา นี่ดูสันจมูกเขามีการเว้าแหว่งด้วยนะคะโลโก้คาวาซากิตรงหน้าผากนี่ หน้ามีจอมีปกปิดเห็นไหมคะ โอ้ยแล้วกระจกเขาขอโทษค่ะ กระจกเขาอย่างเท่เลยมีเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมแหละเนี่ยนะคะเป็นเล่นเหลี่ยมเลย มาตรงนี้ต่อเลยเนาะไหนๆมานี่แล้วก็ตรงนี้ ไฟเลี้ยวดูแล้วนี่ดูตัวท้องตัวถังเขาเห็นไหมขาวแล้วก็มีดำแล้วก็มีแดงสติกเกอร์แดงตัดเห็นไหมเท่ไหม ขาวแดงดำเห็นไหมคะนินจานี่แล้วตัวอกเขาเนี่ย อกห่านนะไม่ใช่อกไก่แล้วล่ะอกห่านคาวาซากิโลโก้ตัวหนังสือสีขาวอยู่ข้างล่าง ส่วนตรงท้ายอกเขานี่เป็นนี่สีดำค่ะ นะคะ นี่แล้วตัวนี่เห็นไหมสีแดงตัดกันนี่ ขาตั้งดงตั้งเดียวอยู่นี่ นี่กระเพาะลำไส้ตับไตอันนี้เขาไม่ค่อยเปิดเผยรุ่นนี้ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะคะตับไตไส้พุงจะให้เห็นแค่ หัวใจ หัวใจอยู่นี่ นะคะ ลืมอีกแล้ว เกียร์ <laughs> เกียร์ นี่พักเท้า นี่พักเท้าคนซ้อนนี่นะคะ นี่ไง400 400อันนี้นี่เป็นลูกโซ่ค่ะเห็นไหม แล้วก็จะมีที่คุมครอบสีดำ ล้อด้านหลังเห็นไหมสีนี่ บังโกลหลังอยู่นี่ค่ะนี่บังโกลหลังลืมไปโชคอยู่ตรงกลางเลยค่ะเนี่ยโชคเบลอเบราสีดำอยู่นั่น เป็นกำไลล้อมรอบอยู่นู่นมาดู ล้อมรอบตามป้ามา ไฟนี่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟท้ายนี่ไฟส่องป้ายทะเบียนนี่ไฟทับทิมโอเคตู้ปงตู้ปลานี่นะคะน้ำมันเบรกนี่ ลำไส้ใหญ่อันบลูเตอร์ท่านะสีดำแล้วตรงครอบตรงท้ายที่ ไอจะพ่นออกมาเนี่ยนะคะนี่ตรงนี้ เป็นสแตนเลสเป็นนี่อะไรนี่แหละนะคะแล้วที่ครอบตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสยังใหญ่แบบแข็งแรงทนทานดูสิดูป้าดีดปี๊บลงมาเห็นไหม นี่ หัวใจสำคัญเลย อันนี้ก็คือ เบรกหลังนี่นะคะเบรกหลัง สีขาวสีดำสีแดง ตัวหนังสือคาวาซากิตรงนี้ เห็นไหมคะนี่มีช่องอะไรให้เห็นด้วย เปิดเผยเหมือนกันนะคะนี่ไม่ได้ปกปิดเท่าไหร่เลย นี่ตรงนี้นี่ไฟเลี้ยวขวาก็อยู่ตรงนี้แหละอันนี้ก็คือ คันเร่งเนาะ ปลายแฮนด์ก็เป็นสีดำหุ้ม อันนี้ก็เป็นเบรกหน้านี่นะคะ แล้วก็นี่ปุ่มเดี๋ยวป้าเลาะไปฝั่งนู้นก่อน อันนี้ก็เป็นปุ่มปิดเปิดสตาร์ทนะคะอันนี้ปิดอันนี้เปิดแล้วก็สตาร์ทนี่เลยค่ะอันนี้ก็คือน้ำมันเบรกนะคะ ลายนี่ไล่ลงมาตรงนี้นี่เอ๊ะ โอ้ดูหน้าจอหน้าปัดเขาก่อนเดี๋ยว หน้าจอหน้าปัดเขาทำเท่เห็นไหมล่ะเนาะ นี่กุญแจนี่ที่เสียบกุญแจก็อยู่ตรงนี้เอ๊ะแต่คันนี้กุญแจไม่อยู่ กุญแจไม่อยู่ เพราะถ้ากุญแจอยู่ก็นี่คือ เปิดนี่กุญแจเสียบปุ๊บ เปิดเติมน้ำมันนี่ค่ะ แล้วด้านซ้ายนี่ป้าให้ดูนี่นะโอเคขยับนิดนึง นี่ อันนี้คลัสนะคะ นี่ปลายคลัสก็เหมือนด้านขวาแหละ อันนี้ก็ไฟหรี่สูงหรี่ต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้ก็เป็นแต่ค่ะเป็นนี่แล้วตรงด้านหน้าตรงนี้นะป้าเขาเป็นลายแคปบ้านะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเบาะตรงคนนั่งนี่ที่นั่งนี่เป็นหนังสีดำแต่ไม่ใช่เนียนไม่ใช่เรียบนะคะ มันจะเป็นเหมือนลายสามเหลี่ยมเล็กๆละเอียดอะนะคะนี่เห็นไหม ละเอียดแล้วส่วนที่คนซ้อนนี่ก็เช่นเดียวกันแล้วเขาจะเล่นเหลี่ยมมาอย่างนี้เห็นไหมคะเล่นเหลี่ยมแล้วก็ใช้เป็นเข็มขัด เหมือนเข็มขัดคาดตรงนี้เดินด้วยได้เพื่อความเท่ไง เพื่อความเท่ความเก๋นี่แหละค่ะ หนุ่มที่ดีไซน์ รุ่นเนี้ยคงจะหล่อไม่หยอกไม่เบาแล้วขออย่าให้ป้าเจอก็แล้วกันนะเจอเสร็จป้าแน่ <laughs> เสร็จอะไร ป้าจะให้ไปสอนขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่อะไรคิดอย่าคิดลึกผู้หญิงแก่ๆอย่างป้า เป็นคนที่ใจสะอาดบริสุทธิ์นะคะอย่าให้เจอนะถ้าเจอหนุ่มคนดีไซน์คันนี้นะเสร็จป้าจับให้ไปสอน ป้าขับขี่มอเตอร์ไซค์เลยโอเคนะคะ อยากเจอโอเคแล้วอย่าลืมกดติดตามป้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะไซโยนาระค่ะ